เมื่อช่วงเช้ามืด 3:10 น.ที่ผ่านมาน้องๆเยาวชน 12 ปีสโมสรคลองหลวงซิตี้ ตัวแทนจากไทยได้เดินทางไปแข่งขันในศึกฟุตบอล 7 คนเยาวชนโลก หรือว่าโกเทียคัพ 2016 ที่เมืองเซินหยางประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งได้ออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิด้วยสายการบิน China Eastern Airlines เที่ยวบินที่ MU 2804 โดยจะใช้เวลาในการเดินทาง 4 ชั่วโมงก่อนถึงสนามบินเมืองหนานจิง เพื่อต่อเครื่องอีก 3 ชั่วโมงไปยังเมืองเซินหยางที่ใช้ในการแข่งขัน โดยทางวันลบติวารีผู้จัดการทีม Khlong Luangซิตี้เปิดเผยว่าการเดินทางไปครั้งนี้ หวังว่าเด็กๆจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในต่างแดน หลังจากที่ทุกคนใช้เวลาในการฝึกซ้อมและอยู่ร่วมกันมากว่า 1 เดือนเศษ ตั้งเป้าที่จะเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายให้ได้เป็นอย่างน้อย เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยรวมถึงความสามารถของเด็กชุดนี้ เชื่อว่าต่อสู้กับทีมอื่นๆได้อย่างไม่เป็นรองแน่นอน
ทัวร์นาเมนต์นะครับก็หวังน้องๆก็จะสร้างผลงานได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็ดูจากความมุ่งมั่นจาก ความพร้อมต่างๆเนี่ยที่ได้ร่วมซ้อมกันมาก็ถือว่ามีความพร้อมพอสมควรนะครับ โปรเจกต์ครั้งนี้น่าจะเป็นงานหนัก ก็หนักหนักอยู่พอสมควรนะครับ แต่เราก็เชื่อมั่นว่าน้องๆทุกคนเนี่ย ก็มีความมุ่งมั่น ผมก็หวังอย่างน้อยในรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับในครั้งนี้ หรือน้องๆอาจจะทำเซอร์ไพรส์เข้ารอบ 8 ทีมรอบรองก็ว่าไปอีกทีครับ